ประเด็นฮอตสำหรับวันนี้นะคะมีชาวสปปลาวจำนวนมากที่อ่านแล้วก็เขียนหนังสือเป็นภาษาไทยได้แต่กลับไม่เข้าใจความหมายหรือว่าคำเปรียบเปรยบางครั้งก็เป็นสำนวนและก็ความหมายที่แฝงอยู่ในภาษาโดยก่อนหน้านี้นะคะได้เคยมีเหตุการณ์ที่เสกโลโซเคยไปเที่ยวสปปลาวแล้วก็ไปรับประทานอาหารโดยโพสต์ข้อความว่าที่ลาวนี่เฮียกินข้าวมื้อเป็นล้านๆฮ่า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 ปรากฏว่าเจอทัวร์ลาวลงยับเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าคำว่าเฮียเนี่ยเป็นคำด่าค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยส่วนล่าสุดนะคะกรณีที่เกิดขึ้นเจ้าของโพสต์พิมพ์ว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยแต่กลับมีชาวสปปลาวส่วนหนึ่งไม่เข้าใจความหมายเพราะฉะนั้นก็เจอทัวร์ลงยับเยินไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ก็ยังดีนะคะที่มีคนสปปลาวที่เข้าใจแล้วก็มีเหตุผลพยายามจะอธิบายให้เพื่อนร่วมชาติที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจสมัยว่าเป็นสำนวนนะคะไม่ได้เข้าข้างกันตะพึดตะพือโดยมีคอมเมนต์มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะมีคนหนึ่งบอกว่าผมเป็นคนลาวครับผมเข้าใจแต่คนอีกรุ่นคือคนก่อนๆที่ไม่เข้าใจคำเปรียบเปรยแบบนี้เลยเดี๋ยวก็เจอภาษากระเทยเดี๋ยวก็เจอภาษาลูแบบนี้ก็จะอกแตกตายแล้วละมั้งบางก็ว่าบางคนพยายามจะเข้าใจนะแต่บางคนก็ยากที่จะเข้าใจรอยพ่อพันแม่บางคนก็เอาแต่อารมณ์เพื่อจะมาระบายต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะประเทศข้างบ้านก็ไม่ต้องไปช่วยเหลือกันละมั้งปล่อยปล่อยไปเลยดีกว่าแบบนี้คงจะคบไม่ได้แล้วแหละคำว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยหมายความว่าใกล้มากไปง่ายมาง่ายคิดให้ยากเนาะบักลาวบางคนก็บอกว่าแบบนี้ปีการท่องเที่ยวลาวคงจะบันเทิงอย่างแน่นอนเลิกสนใจเพื่อนบ้านด้านขวาแล้วค่ะไม่มีประโยชน์เลยปล่อยให้พวกเขาฝันอยู่ในดวงดาวแดงก็พอค่ะบางก็ว่าถึงแม้ภาษาจะใกล้เคียงกันสื่อสารกันรู้เรื่องแต่ก็ยังมีความแตกต่างในวิถีและวัฒนธรรมบางเรื่องหรือแม้แต่คำเปรียบเปรยทางภาษาซึ่งคนไทยก็ไม่ได้มีเจตนาจะดูหมิ่นใครเลยแต่ก็แปลกมากแค่คำนิดเดียวเรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มาขัดใจกันได้แบบนี้จะต้องระมัดระวังแล้วพยายามจะคิดนะว่าประเทศนี้สงสัยจะเริ่มไม่น่ารักแล้วแหละเชื่อเลยว่าเป็นแคมเปญดราม่าอาจจะเป็นเพื่อการโปรโมทปีท่องเที่ยวลาวละมั้งบางคนก็บอกว่าพวกยุคเก่าที่ตามไม่ทันกระแสโลกเปลี่ยนแต่ว่าคนยุคใหม่ที่เข้าใจความหมายก็มีมากนะคะตามขอโทษแล้วก็ตามด่าช่วยด้วยอย่าเหมาว่าคนลาวทั้งหมดเป็นคนคิดแง่ลบเพื่อนเราเป็นคนลาวเขาก็นิสัยดีนะคะบางคนก็บอกว่าประเทศนี้สงสัยจะอ่อนไหวง่ายครับอย่างว่าแหละมีความเกลียดไทยเป็นทุนเดิมอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็คิดว่าไทยจะด่าเขาผลผลิตจากรัฐบาลแก้วบางก็ว่าหัวร้อนก็เร็วจริงนะเอะอะก็ว่าอิจฉาเดี๋ยวก็หาว่าเหยียดมีปมด้อยขนาดนั้นเลยเหรอโพสต์เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยไม่ถูกใจสงสัยต้องโพสต์ว่าเวียงจันทน์ก็แค่แสนลี้แบบนี้ละมั้งถึงจะถูกใจ บางคอมเมนต์ก็ว่าสงสัยต้องโพสต์เป็นภาษากัมพูชา คนลาวถึงจะยินดีต้อนรับ แล้วก็ไม่เจอทัวร์ลงแบบนี้ บางคนบอกว่าขอแนะนำอย่าไปยุ่งกับลาวไปดีที่สุด พวกนี้เปราะบางแต่ปากแจ๋ว บางคนด่าคนอื่นอย่างมัน โดยที่ไม่เข้าใจเลยว่าความหมายในภาษาไทยคืออะไร ลาวก็คือลาว อย่าไปยุ่งนั่นแหละดีที่สุด ปีการท่องเที่ยวแบบนี้ สงสัยสภาพไม่น่าจะรอด บางคนก็ว่าลาวในลาวนอก คนละความคิดบอกตามตรงยุคนี้เพื่อนบ้านฝั่งไหนก็ไว้ใจไม่ได้สักราย บางก็ว่าอดีตเพื่อนร่วมชาติแท้ๆ โดยปั่นสกูไม่กลับเลย แบบนี้ต่างคนต่างอยู่ละกัน ปล่อยให้ประเทศล่มสลายไปเลย ถ้าเป็นคนแบบนี้ช่วยเหลือไปก็โดนด่าอยู่แล้ว คนไทยก็แห่ไปเที่ยวลาวเยอะเหลือเกิน อุตส่าห์มีข่าวเยอะมากมายขนาดนี้ ก็ยังชอบไปเที่ยวสปปลาวกันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนบางกลุ่มก็เข้าใจความหมายผิดได้ ยังมีคนลาวพิมพ์ในคอมเมนต์ว่ากรุงเทพก็แค่ป่าขี้ คนไทยบางคนก็ไปด่าคนลาว ทั้งๆที่ประโยคนั้นมีความหมายว่าไปบ่อยจนชินทาง บางก็ว่าเมื่อหลายปีก่อนมีเรื่องราวแนวๆเดียวกัน คนไทยโพสต์ว่าราวตากผ้า แต่แล้วก็มีคนลาวหัวร้อนหาว่าคนไทยดูถูก บางคนบอกว่าสิบปีที่แล้วเคยไปเที่ยวลาว เดินเข้าประตูผ่านแดนที่ทำบัตรไปนิดเดียว ด่าตามหลัง เจอแบบนี้ไปเที่ยวครั้งเดียวพอ เที่ยวประเทศไทยสบายใจกว่าเยอะ แล้วก็มีคนลาวเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าขอโทษแทนคนลาวที่คอมเมนต์บ่ดี ลาวไทย บ้านใกล้เรือนเคียง ไปมาหากันสะดวก ในอาเซียนประเทศที่ประชาชนไปมาหาสู่กันมากที่สุด ก็มีแต่ไทยกับลาวนี่แหละ แม้จะมีดราม่าบ่อยๆ แต่ก็ยังมีเที่ยวไปเที่ยวมา นักท่องเที่ยวที่เข้ามาลาวอันดับหนึ่งก็คือไทย และประเทศที่คนลาวออกไปต่างประเทศอันดับหนึ่งก็คือไทย เวลาคนลาวคนไทยอยู่ต่างประเทศด้วยกัน ก็จะมีโมเมนต์สนิทกันมากกว่าคนประเทศอื่น คนลาวคนไทยชอบด่ากันในโซเชียล แต่ชีวิตจริงนั้นรักกันครับ ก็เลยมีคนมาตอบนะคะว่าไม่เป็นไรค่ะ การเข้าใจผิดเป็นเรื่องธรรมดา เราอยู่ต่างประเทศก็รักพี่น้องลาวมากที่สุดกว่าชาติอื่นๆ เพราะว่ามีวัฒนธรรมภาษาที่คล้ายกัน เวลามีงานวัดลาวในต่างประเทศ คนไทยก็ไปร่วมงานวัดไทย ที่งานก็มีพี่น้องลาวมาร่วมงานกัน ชีวิตจริง ผู้คนชาวลาวน่ารัก แล้วก็อัธยาศัยดี มีอะไรก็เรียกแบ่งปันกันด้วยจนบางคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่างนี้ต้องติดแฮชแท็กแบนเที่ยวลาวแล้วแหละ ที่คนลาวเอารถมาวิ่งในเมืองไทย เพื่อจะไปอีกเมืองหนึ่งของสปปลาว ยังมาตีมือเฉยเลย แทบทุกสิ่งทุกอย่างที่คนลาวดีๆทำเอาไว้กำลังจะไม่มีค่าแล้ว ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะว่าการกระทำของคนลาวที่ไม่ดีบางคนมาปิดบทบังไปซะหมดแสงแห่งความดีของคนลาวไม่หลงเหลืออะไรในความทรงจำของคนไทยแล้วละมั้ง บางก็ว่าไม่แปลกใจหรอก อดีตนักการทูตสิงคโปร์เคยเสนอให้ขับไล่ลาวกับเขมรออกจากกลุ่มอาเซียน เพราะว่าสองชาตินี้ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย บางคอมเมนต์ก็ว่าสมัยเรียน อาจารย์มักจะบอกว่าถ้าอะไรที่เราไม่รู้ ไม่เข้าใจ หรือไม่แน่ใจ จะเรื่องอะไรก็ตามให้ถามผู้รู้ก่อน จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าตีความเอง ต่อให้คนอื่นมองว่าเราโง่ เราก็จะโง่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในทางตรงข้าม ถ้าหากเราไม่ถาม หรือไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน แล้วไปแสดงความคิดเห็น หรือว่าตีความเองทั้งที่เข้าใจผิด เราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่รู้ไปเลยตลอด แสดงความไม่รู้ให้สังคมหมู่มากนั้นรู้ กรณีนี้เป็นแบบอย่างที่อาจารย์บอกตรงเป๊ะเลยบางคนก็บอกว่าเที่ยวบ้านเราเถอะ อย่าหลงไปเลย ญาติที่บ้านไปลาวนั้นโดนมาแล้ว เตือนก็ไม่เชื่อ เกือบจะไม่ได้กลับไทยแล้วไหมล่ะ บางคนบอกลาวด้วยกันเอง เตือนกันเอง แบบนี้ก็ยังไม่ฉลาดขึ้นเลย ยังดีนะ ที่มีคนลาวหลายๆคน เข้าใจความหมาย แล้วก็พยายามเม้นอธิบายให้คนลาวด้วยกันเข้าใจ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เคยมีความคิดที่อยากไปเที่ยวสปปลาวเลยครับ ยิ่งเจอข่าวแบบนี้ ยิ่งไม่ไปอย่างแน่นอน บางก็ว่าไทยควรจะเลิกให้ความช่วยเหลือทุกๆด้านกับประเทศที่ติดชายแดนได้แล้ว เพราะว่าบางประเทศไม่เคยสำนึกบุญคุณไทยเลย บอกว่าแบบนี้เดี๋ยวจะแบนไปเที่ยวลาวกับกัมพูชา สองประเทศนี้กลายเป็นเมืองอันตรายซะแล้วสิ แบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมสำหรับคนลาวรุ่นใหม่ๆด้วยนะที่เข้าใจความหมายที่แท้จริง แล้วก็พยายามอธิบายให้พวกวัยรุ่นนอนสามัคคีฟัง บางก็ว่าแบบนี้อย่าไปเที่ยวลาวเลย ไม่ปลอดภัยแล้วนะ ที่สำคัญน่ากลัวด้วย อันตรายกว่า เที่ยวไทยดีกว่า ที่เที่ยวก็เยอะ ที่สำคัญ แต่ละสถานที่ก็สวยๆทั้งนั้นเลย บางก็ว่าเข้าใจนะ ว่าคนลาวอาจจะไม่ค่อยฉลาด แต่ไม่คิดว่าจะไม่ฉลาดขนาดนี้ สิ่งที่คนลาวบอกว่าดูถูกต่างด้าว รวมถึงค่าเหยียบแผ่นดิน หรือว่าคำว่าแค่ปากซอย แค่นี้ยังไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่รู้ทำไมไม่ถาม ไปตีความเอาเองบางคอมเมนต์ก็บอกเวียงจันทน์แค่ปากซอย คำศัพท์คนไทยคือแปลว่าใกล้ๆนี่เอง เป็นคำดูถูกตรงไหนเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย บางคนก็บอกว่าจากนี้ไปแค่ปากซอยคนไทยก็ไม่ไปแล้วแหละ เมืองไทยยังเที่ยวไม่ครบ ขอเที่ยวเมืองไทยก่อนดีกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของวิวัฒนาการของภาษา ภาษาไทยปัจจุบันได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอื่นๆ บางคำก็เพิ่งเกิดมาในยุคนี้ ยิ่งตอนนี้เปิดประเทศ ภาษาไทยก็ยิ่งวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ สำหรับชาวลาวไม่เคยคิดว่าเป็นน้องหรอกครับ ยังไงเสียก็อย่าไปเอ็นดู แล้วก็ไม่ต้องนับเป็นพี่น้องเลย บางคนก็บอกว่าคนลาวบางคนเหมือนกับมีปมในใจกับประเทศไทย ไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่ บวกกับมีความรู้ไม่มากนัก อะไรนิดอะไรหน่อย ก็พยายามจะโชว์ให้ดูว่าตัวเองนั้นมีค่ามีราคา โดยเฉพาะการได้ตำหนิคนไทย แต่กับจีนแล้วก็เวียดนาม หดหัวเป็นเต่าเลย ก็แค่นั้นแหละ ต่อไปจะเรียกร้องให้รัฐบาลเข้มงวดกับคนชาตินี้เป็นพิเศษละกัน บางคนก็บอกว่าตีความภาษาไทยไม่แตกเลย แบบนี้ก็ระเนระนาดไปหมดละสิ มีหน้าเหมือนกับที่กัมพูชาบอกเลย ที่มาตำหนิคำว่าสงกรานต์ in Thailand ไม่ใช่ of Thailand เรื่องแค่นี้ก็ทำเป็นประเด็น